อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาคอนเทนต์ที่ทุกคน รอคอยนะผมการหาเงิน M โดยไม่ต้องฟาร์มเลยนะครับ วิธีการหาเงิน M แบบไม่ต้องฟาร์มนะครับผมก็คือ ย่อยครับผมย่อยอะไรครับผมไม่ใช่ skill แน่นอนครับผมเพราะ skill กูเจ๊งครับ ย่อยแคสไฮครับตอนนี้ครับว่ามาแรงแน่ๆเมื่อวานที่ทำไป stream ไปก็คุ้มนะ คนดูบอกว่าผมลงทุน สี่หมื่นสี่พัน ได้กลับคืนมา หนึ่งแสน โคตรเวอร์นะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาส่องแคสไฮก่อนทุกคนนะ ผมแนะนำนะ ผมเอาเป็นไฮนะ ตอนนี้มันราคาไม่กี่บาทนะครับ ผิดผิด แคสไฮนะครับนี่ครับ ทีละสองหมื่นห้านะตีสองหมื่นห้านะ สองหมื่นห้านะ ผมมีแบบเยอะมากครับสองหมื่นห้านะไม่ต้องกลัวว่ามันไม่มีนะนี่เห็นไหม สองหมื่นห้านะครับผมลงทุนเรานะ แล้วก็ผมจะลงทุนทั้งหมดนะครับผมอ่าเก้าสิบเอ็ดอันเลยนะผมเพราะว่าผมมีเก้าสิบเอ็ดอันนะนี่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะ อ่า แล้วก็ใช้โบเคนนะผมโบเคนนะตีขึ้นบวกสองแล้วก็ย่อยเลยครับโบเคนไปละแปดพันนะครับผมแปดพันสามร้อยนะครับผมก็ใช้ทั้งหมดสองร้อยใบแล้วกันผมใช้ทั้งหมดสองร้อยใบแล้วกันนะผมลองดูนะ อ่างบอันนี้สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดชิ้นก็ประมาณนี้นะ แล้วก็โบเคนเราใช้ทั้งหมดสองร้อยใบแล้วกันอันตีเฉลี่ยสองร้อยใบแล้วกัน อ่าใบละแปดพันสามนะครับผมอะ ลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่ครับทุกคนดูดิ สอง เอ็ม อันนี้ก็ สอง เอ็ม สอง เอ็ม สอง ประมาณทัก สี่ เอ็ม สาม แล้วกันครับทุกคน สี่ เอ็ม สาม นะคลิปนี้ นะครับผม สี่ เอ็ม สาม นะครับผมก็เรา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 มาดูกันว่ามันจะตีแล้วคุ้มไหมอ่ะโอเคครับทุกคนก็ผมแนะนำแค่บวกสองพอนะถ้าว่าว่าบวกสามมันจะยากมากๆเลยนะครับผมจะกินใบเราฟรีนะทุกคนนะแล้วก็เพิ่มมาแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะในการอ่าย่อยนะผมผมแนะนำเป็นบวกสองแล้วกันเนาะอืม ผมแนะนำบวกสองแล้วกันเนาะเนี่ยเอาขึ้นอย่างนั้นแหละตีแบบชิวๆเลยครับบวกหนึ่งบวกสองพอครับ โอกาสติดก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะทุกคนนะเห็นปะ อ่าไม่มีนี่คืออันนี้คือไม่ติดนะหกสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ติดเลยนะ โอเคครับแต่ถ้าเราตีบวกสามอ่ะโอกาสติดแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็ย่อยได้แค่ขึ้นมาแค่สองอันผมไม่แนะนำแล้วกันเพราะว่ามันจะกินใบเรามากๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันจะติดไหมดูนะ ยากมากครับ เห็นปะผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยบวกสองแล้วกันนะ โอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพไปตอน บวกสองครบทุกช่องแล้วกันนะทุกคนนะ let's go อ่ะโอเคครับทุกคนก็โอ้โหสองร้อยสามสิบใบสามสิบสี่ใบก็ไม่พอครับผมเหลืออีกหน่อยชิ้นดูดิ นี่ผมโอ้โหตายแล้วแฟนต้าดวงตีอะไรเนี่ยทุกคน คือยับแมวมากครับผมเราต้องลงทุนเพิ่มครับเมื่อกี้นี้เรา ใช้ไปหมดสองร้อยสามสิบสี่ใบนะเราต้องเหลืออีกประมาณอ่าเราต้องเอาสัก หกสิบใบไหมหกสิบ หกสิบหกใบไหมเป็นสามร้อยใบพอดี โอ้ห้าแสนเลยนะโอ้โหร่ำรวยนะ ทุกคนไม่ไหวว่ะ rate แม่งไม่ไหวว่ะทุกคน rate แม่งยากจัดเลยว่ะ โอเคครับเดี๋ยวขอเพิ่มนะครับทุกคนนะอันนี้ใบละพันสองถ้าหกสิบหกใบเหมือนเดิมแล้ว พันสองได้ถูกละหกสิบหกใบครับ ค่านี้ใบละสองพันห้านี่ ดีเลยนะโอเคหกสิบหกใบน่าจะได้อยู่นะเนี่ยหกสิบหกใบครับ ไปชิวๆครับแล้วก็สีเขียวใช่ไหม หกสิบหกใบนะครับผม ก็เป็นทั้งหมดสามร้อยใบนะคลิปนี้ก็เพิ่มนะผมขออนุญาตเพิ่มแล้วกันนะเพราะว่าไม่พอครับ โบเคนแม่งตียากจริงครับทุกคนเนี่ย โอ้โหโดนไปหกสิบหกใบทั้งหมดสามร้อยใบนะทุกคนนะ ก็ทั้งหมดก็สามร้อยใบนะผมก็ใช้ทั้งหมดสามร้อยใบก็อันนี้สอง สอง เอ็ม ห้าละ อันนี้ใบละสองประมาณสามร้อยใบ โอ้ ห้า เอ็ม ครับทุกคนคลิปนี้ ห้า เอ็ม ครับไม่ใช่ สี่ เอ็ม ห้า นะครับผม ห้า เอ็ม แล้วครับ โอ้โหแล้ว rate ตอนนี้ตียากมากครับผมไม่รู้ว่าจะหกสิบหกใบจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่าครับ ห้า เอ็ม นะแต่ผมว่าน่าจะคุ้มนะเพราะว่าผมทำเมื่อวานนี้ก็คุ้มนะครับ ผมทำเมื่อวานนี้ก็คุ้มนะแต่มันตียากกับบวกสองอ่ะเนี่ยมันตีขึ้นแบบอันเชงตลอดเลยครับ แต่นี่ก็ดีโอเค โอเคครับขอจะตัดภาพไปตอนจบเลยครับ let's go อ่ะโอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วผมตีหมดแล้วนะทุกคนนะก็บวกสองหมดแล้วนะทุกคนนะก็มาทั้งหมดเก้าสิบเอ็ด skill นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมจะหาใบนี้สองใบนี้นะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาแพงไหมนะทุกคนนะก็มาดูกันนะ ปึ๊บ ใบละสองหมื่นหนึ่งนะสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองนะครับผมอ่ะตีไปสองหมื่นสองแล้วกันเห็นไหมเข้าข้างเต็งนิดนึงแล้วกัน สองหมื่นสองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ สองหมื่นสองเหมือนกันแล้วกันเนาะอ่ะเชื้อสองหมื่นสองครับมีบูด้วยเดี๋ยวดูพิงก่อน อ่ะพินสามพันห้านะครับผมแลสามพันห้าครับโอเคตัวนี้หนึ่งหมื่นนะอ่ะโอเคครับจำได้ครับสกายสกาย ตีไปหมื่นหนึ่ง อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมเราจะได้เยอะหรือเปล่านะสองชิ้นนี้นะแล้วก็มีพิงค์ด้วยนะ พิงค์แล้วก็มีเอ่อทางของเลด้วยเอาขอเก็บก่อนแล้วกันงงเดี๋ยวงง มาทุกคนมาดูกันว่าเราจะย่อยได้คุ้มหรือเปล่านะทุกคนนะก็ถือว่าผมว่าก็ โอกาสครับต้องหาเนี้ยทั้งหมดอ่ะเห็นไหมทุกคนต้องหาแบบพวกอ่าอันนี้ถ้ามาเงี้ยเจ๊งครับโอ้โหทำไมคลิปทำคลิปแล้วเจ๊งวะเนี่ยเฮ้ย อย่าเป็นอย่างนั้นเลย อย่าเป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าคุ้มไม่คุ้มเนี่ยรู้กันเลยรู้เรื่องกระเบื้องแตกอ่ะแค่นั้นแหละ รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปครับผมบวกสองชิวๆนะ ถ้าบวกสามมันจะมีเพิ่มมาแค่สองช่องมันไม่คุ้มครับผมบอกไว้ก่อนเลยมันจะไม่คุ้มนะ ผมแนะนำเอาแค่บวกสองพอครับผมมันขึ้นมาช่องนึงก็ยังดีนะผมว่าคุ้มนะ คลิปนี้ ห้า เอ็ม นะครับผมมาดูกันว่าจะคุ้มไหม ห้า เอ็ม นะครับผม ถ้าได้บูสักร้อยอันได้อ่าดีเจนสักร้อยอันก็ถือว่าคุ้มแล้วร้อยอันร้อยอันก็สองหมื่นสองหมื่นสอง ร้อยอันสองร้อยอันก็สี่สี่แล้วอ่ะทุกคนถ้าสองร้อยอันก็ สี่ เอ็ม ว่ะ สี่ เอ็ม สี่แล้วนะ ก็ถือว่าถ้าถ้าถ้าสองร้อยอันก็ถือว่าเท่าอ่าคุ้มละอืม อ่า ประมาณนี้นะผมขออนุญาตเร่ง speed ไปแล้วนะทุกคนนะ
One, two, three, your heart start beating. The room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love, I love you. Oh, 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 yeah, I love you. Whoa, oh, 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 yeah, I love you.
อ่ะโอเคทุกคนก็จะหมดแล้วทุกคนเหลือไม่ไม่กี่ชิ้นนะทุกคนผมว่าน่าจะไม่รู้จักโซนแล้วน่าจะคุ้มไหมก็ไม่รู้ครับ ห้า เอ็ม นะผมคิดนะนะ ก็อันนี้ สองหมื่นสอง สองหมื่นสอง อันนี้ สามพันห้าร้อย นะผมแล้วก็แรสามพันห้าร้อย แล้วก็พวกอ่าสกายกับอันติเมตสกายกับอันทัศนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับผมแต่ผมคิดให้ทุกคนดูว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมคิดทุกคนดูคุ้มไหมเหลือสามอันสุดท้ายแล้วทุกคนหมดละเยี่ยง เนี่ยมานี่ก็ถือว่าเจ็บเหมือนกันนะเจ็บเจ็บจี๊ดผมว่าไม่น่าคุ้มแล้วมั้งวันนี้เจ็บแล้ววันนี้ผม งอมแงมซอมแซมปอมแปมแล้วมั้งโอ้โหดอกสุดท้าย รู้เรื่องกับเบื้องแตกเลยดอกสุดท้ายไม่น่ามีนะครับทุกคนหมดแล้วครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ แต่เรามาดูกันว่าเราได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยอันถือว่าโอเคหนึ่งร้อยอันครับผมโอ้โห ค่อนข้างดูดีเลยครับหนึ่งร้อยอันค่อนข้างดูดีเลยครับที่เราวางแผนไว้ครับหนึ่งร้อยอันครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราตั้งขายให้ทุกคนดูนะว่ามันเท่าไหร่นะครับแล้วเราได้คุ้มไหม อันนี้นะสามพันห้านะผมอ่ะตามตลาดเลยครับ อันนี้สองหมื่นสองนะครับ นี่สามพันห้าครับโอ้ได้อยู่นะกำไรแบบเน้นๆน่ะสองหมื่นสองนะครับผมโอ้โห หนึ่งหมื่นครับโอ้โห หนึ่งหมื่นครับโอ้โห ขอครับมีแค่นี้ครับคือเคขึ้นมาด่วนเลยครับผมจังหวะนี้ อ่าทุกคนเครื่องเลขขึ้นมานะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคนดูนะห้าแสนสามนะ ห้าสามสองบวกสองสองหกหกบวก ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์บวกสองห้าสี่เจ็ด บวก หนึ่งแสนสองบวก หนึ่งสี่สอง หกหนึ่ง หก เอ็ม หก เอ็ม นะครับผม หก เอ็ม หนึ่งแสนห้าพันนะครับผมเอ้ยห้าหมื่นนะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างดูดีเลยครับผมค่อนข้างดูดีเลยนะ ค่อนข้างดูดีเลยนะทุกคนนะเออก็หกเนี่ย หกค่อนข้างดูดีเลยครับผมทุกคนก็เนี่ยโอ้โห โอ้โหว่าคุ้มนะ โดนภาษีภาษีน่าจะโดนประมาณสักสี่แสนไม่ถึงหรอกประมาณสามแสนห้าครับทุกคนก็กำไรประมาณเกือบ เอ็ม นะ กำไรเกือบ เอ็ม นะครับทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับถือว่ากำไรเกือบ เอ็ม นะ ถือว่ากำไรนะคลิปนี้กำไรนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มค่าจริงๆนะที่เราทำนะโอ้โห ใครจะทำตามทำตามได้นะผมก็ ประสบความสำเร็จนะทุกคนเพราะตอนนี้มันของมันแพงมากๆนะผมก็ แล้วใบบวกตอนนี้มันก็ถูกอ่ะโบเคนมันถูกนะผมใช้ทั้งหมดสามร้อยใบนะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลยครับคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มนะไม่ไม่เจ็บนะครับผม เอาโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ